เพื่อไม่พลาดการติดตามช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของเราครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมบันยันทรีกระบี่แล้วนะครับ อยู่ที่หาดทับแขกครับ ที่นี่ครับมี story มีเรื่องราวเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ทุกคนฟังนะ ตอนนี้เรามาถึงที่นี่ครับประมาณสักสามโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะรอเช็คอินนะครับ แล้วเข้าไปที่ห้องพักดูว่าเป็นยังไง เบื้องต้นครับ welcome drink นะ มาดูว่าเขาให้อะไร นี่ครับ รสชาติค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็ให้ขนมครับมาสองชิ้นเนาะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อน เดี๋ยวก่อนเราจะเล่า story ของที่นี่ให้ฟังครับ สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาพักที่โรงแรมบันยันทรีกระบี่หาดทับแขกครับ เราพาทุกคนเข้ามาในห้อง ตอนนี้เราพักในห้อง ซี หนึ่งศูนย์หก ครับ ตามเข้ามาเลย นี่ครับ สัญลักษณ์จะเป็นรูปเกล็ดพญานาคเนาะ อ่ะ เข้ามาครับ เข้ามาปุ๊บครับ เราจะพูดถึงทางด้านซ้ายก่อนเนาะ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับตู้เสื้อผ้านะ walk in closet ก็จะมาพร้อมกับเซฟ ชุดคลุม แล้วก็มีรองเท้า มีกิโลให้เราใช้เนาะ อันนี้ปกตินะครับ จุดไฮไลท์ที่นี่เลยครับ ห้องที่เราพักเนี่ยเป็นห้องแบบ Deluxe Pool Villa เนาะ ก็คือจะมีโต๊ะเขียนหนังสือให้เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นเตียงนอน เตียงนอนก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเตียงแบบ king size เลย ซึ่ง take วิวทะเลเต็มๆ และที่เขาต้อนรับเราครับ คือตรงนี้เลย เขา welcome ครับ คุณปรัชญานะครับ ที่มาพักที่นี่เนาะ ลืมบอกไปครับว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่เปิดใหม่ครับ เพิ่งเปิดเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาเอง เราเลยอยากมาพักที่นี่ครับ มีผลไม้นะครับ ตรงนี้ครับ วิวเป็นไงครับ หาดทับแขกสวยงามมาก อันนี้เป็น sofa bed เลยครับ แล้วก็มีเป็นสระว่ายน้ำเนาะ เขาบอกห้องนี้ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ตารางเมตรนะ ค่อนข้างใหญ่เลย ก็เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะมาเล่นน้ำกันตรงนี้เนาะครับ อ่ะเรามาต่อกันที่ ห้องอาบน้ำดีกว่า ห้องอาบน้ำนะครับ เข้ามาก็จะเจอตรงกระจกเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะครับ ซึ่งอ่างอาบน้ำตรงนี้สามารถ take view เวลาเราว่าย Pool Villa แล้วก็มีนวดสปาอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นตรงนี้ได้เลย และเห็นวิวหาดทับแขกเนาะ ตรงข้ามหาดทับแขกเป็นเกาะห้องนะครับ มีแชมพูอะไรให้เราเรียบร้อย ห้องอาบน้ำก็เป็นแบบ shower box นะครับ shower box เดี๋ยวเราเปิดให้ทุกคนดูเนาะ นี่ครับ เป็น shower box นะครับ มาพร้อมกับเก้าอี้นั่งเนาะ ส่วนตรงนี้ครับ ก็เป็นห้อง ที่ใช้ในการขับถ่ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนหมุนมาดูในส่วนของ ตรงนี้ครับ มีมินิบาร์ มินิบาร์ที่นี่ค่อนข้างเก๋ไก๋ครับ ก็คือมีเป็นลักษณะของ แคปซูลนะครับ เป็นกาแฟแคปซูลที่เราทานเนาะ อยู่ในนี้เลย นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตู้เย็นเนี่ยที่เป็นมินิบาร์อื่นเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากป้องกันโควิด สิบเก้า นะลดการสัมผัส ตอนนี้ยังไม่ได้เสิร์ฟอะไรมาให้เราเนาะ อันนี้เป็นของที่เราแช่ทานกันเอง เขาให้เราเนี่ยสแกนมินิบาร์ตรงนี้ได้เลย นะครับ เพื่อ request เดี๋ยวเราลองสแกนดูว่าเป็นยังไง แล้วให้น้ำน้ำดื่มสองขวดนะครับ ห้องพักเนี่ยก็คือ ค่อนข้างใหม่เลยครับ ก็มีแก้วมีอะไรบริการเนาะ อ๋อ สามารถขอน้ำแข็งได้ด้วย สำหรับคนที่ชอบกินน้ำเย็นเนาะตรงนี้เลย โอเคครับ เราพาทุกคนรีวิวห้องไปแล้ว ยังไงครับ เดี๋ยวพาไปลุยกันต่อข้างนอกนะว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ เก๋ไก่สไลเดอร์มาก เจ๋งอะแปลกดีอะผมว่าเป็นกิมมิกเนาะของคนที่มาพักที่นี่ ที่ทุกคนก็อยากจะมาใช้บริการลิฟต์เนาะ นี่มาถึงเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลงละ เท่ดีอะ แปลกดีอะ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิวใกล้ๆมาดูวิวใกล้ๆ เก๋อะ มาต้องแนะนำเลยนะ เดี๋ยวมาไม่ถึงบันยันทรีกระบี่ เขาบอกว่าเป็นโรงแรมเดียวในกระบี่นะ ที่มีลิฟต์แบบนี้
ตอนเช้าถ้าแบบอยากไปเกาะห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีเป็นเรือหางยาวของชาวบ้านมารับที่หน้าหาด
อ๋อแล้วก็พาไปเกาะห้องอยู่ตรงไหน
ใช่ เกาะที่ตรงพระอาทิตย์ลงอะค่ะ
อ๋อ
ใช่จะใช้เวลาเดินลง
ตอนนี้ครับเราหลังจากว่ายน้ำตรงนู้นแล้วเราก็มานวดสปานะก็คือจากุซซี่แหละก็คือมีปุ่มแดงปุ่มน้ำเงินก็คือขึ้นอยู่เราต้องการนวดแบบไหนนะของเราเมื่อกี้กดปุ่มน้ำเงินไปก็คือจะมีแบบว่าหัวออกมานวดเราเนี่ยประมาณหลายจุดมากก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายเนาะใครมีโอกาสมาที่นี่ก็แนะนำให้มาใช้บริการนอกจาก Pool Villa แล้วก็มานวดสปาตรงนี้ครับเป็นคล้ายๆว่าแบบวารีบำบัดลักษณะแบบนั้นนะ ตอนนี้เป็นเวลา หกนาฬิกาครับ ก็คือยามเย็นแล้วเมื่อกี้เราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่มาของการสร้างโรงแรมเลยนะคอนเซปต์เนาะเขาบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยเกิดจากการที่ว่าฝั่งตรงข้ามโรงแรมเนี่ยมีการสู้รบของพญานาคเนาะเกิดในช่วงลำตัวที่มีการตกหล่นในทะเลนะทำให้เกิดมีการเกาะแก่งอะไรเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ส่วนข้างบนเนี่ยที่เป็นอุทยานนะครับเป็นส่วนหัวเนาะแต่ตั้งแต่ส่วนที่เป็นหัวลงมาเนี่ยก็คืออยู่ตรงที่เรากำลังยืนตรงนี้ดังนั้นเราเข้ามาโรงแรมนี้เราจะเห็นดีไซน์ของโรงแรมเนี่ยจะเป็นลักษณะการโค้งเว้าเพื่อเป็นการเลื้อยผ่านของพญานาคเนาะเดี๋ยวเราจะมีจุดไฮไลท์ให้ทุกคนดูนะเราเดินตามกันเข้ามา เนี่ยครับตรงนี้เป็นส่วนล็อบบี้เนาะลักษณะเราก็จะเห็นลักษณะโค้งเว้าตามพญานาคเลยครับเดี๋ยวตามกันเข้ามา เขาแนะนำว่าต้องมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่ล็อบบี้เพราะว่าเป็นพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดครับในยามเย็นเนาะเดี๋ยวเราต้องดูกันตรงนี้คือที่เป็นเครื่องประดับของพญานาคเลย อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์โค้งเว้านะตามที่พูดกันเมื่อกี้นะครับ และที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปเก๋ๆครับเพราะว่า มีการดีไซน์การออกแบบเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมาถ่ายรูปนะที่นี่จะมีรับงานอีเวนท์ที่คนนิยมมาถ่ายรูปเยอะมากครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปอีกจุดไฮไลท์ที่จุดหนึ่งที่ทุกคนต้องแบบไปถ่ายรูปกันเลยครับตามกันมาเลย ที่เขาว่ากันว่าเป็นสวนโค้งเว้าที่พญานาคเลื้อยครับตามมาครับ ลักษณะก็จะเป็นอาการเลื้อยของพญานาคนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเราครับจะพาทุกคนขึ้นไปที่ห้องอาหารชัฟฟอนชั้นสามนะไปโดยลิฟต์ตัวนี้ครับ ลิฟต์แบบน่ารักมากใครมารีสอร์ทนี้แนะนำเลยครับมีแห่งเดียวในกระบี่ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ครับมุมนี้จะเห็น หาดทับแขกอย่างชัดเจนเนาะอันนี้เป็นยามประมาณสัก หกโมงครึ่ง ก็ถือว่ามืดแล้วครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเดือนธันวาคมเนาะ เก๋ดีอะผมว่าใครมาต้องแบบลองประสบการณ์อันนี้เลยอะเป็นหนึ่งไฮไลท์เลยไม่ได้มาไม่ถึงที่รีสอร์ทบันยันทรี กระบี่เนาะเห็น landscape ของที่พักชัดเจนครับเป็นลักษณะเนินเขาเนาะ ข้างหน้าติดหาดส่วนตัวเลยเขาเรียกว่า private beach และเราก็มาถึงแล้วครับที่ห้องอาหารครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างใน ตอนนี้เราอยู่บนห้องอาหารชัฟฟอนเรียบร้อยแล้วนะครับเราสั่งเมนูไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาเป็น appetizer ครับน่าจะมาให้เราทานแบบรองท้องก่อนนะอันนี้น่าจะอยู่เป็นเมนูที่ฟรีนะ พร้อมกับเครื่องเคียงสามอย่างนะเดี๋ยวลองดูรสชาติเป็นยังไงแล้วก็มีเป็นถุงทองให้ทานด้วย เดี๋ยวอาหารมาจะถ่ายให้ดูครับ เขาบอกว่าน้ำจิ้มอันนี้เป็นหมึกกับปลาหมึกจริงๆเนาะเดี๋ยวลองทานดูว่าเป็นไง ใบเหลียงมาแล้วใบเหลียงมาแล้วเมนูที่สองก็มาแล้วใบเหลียง แล้วก็
เป็นต้ม
โอ้โหน่ารักมาก
คาปูชิโน่ โอเคครับ
อันนี้
ช่วยช่วยแชร์นะครับ
ได้ครับ ต้มข่าหอยเชลล์คาปูชิโน่อ๋อมันเลยใส่แก้วแบบคาปูชิโน่เนาะ เจ๋งว่ะเดี๋ยวลองทานดู ยังไงครับเราขอจบ วันที่หนึ่งไว้ที่เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในวันที่สองครับ เช้าวันที่สองครับ เรากำลังจะไปทานอาหารครับเดี๋ยวลองไปดูว่าร้านอาหารมีอะไรน่าทานบ้างครับที่โรงแรมบันยันทรี ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ห้องอาหารเช้านาคาเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือมีทั้งอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งนะขึ้นอยู่เราชอบแนวไหนครับ แต่ที่ signature ครับเราสั่งเป็นชาชักเนอะเป็นชาภาคใต้เลยครับ ชานมเย็นนะ แล้วก็มีเป็นเอ่อเมนูข้าวเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูติ่มซำครับ แล้วก็เมนูพวกแบบว่าแฮม ยังไงเราขออนุญาตทานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน ตอนนี้ครับหลังจากเราทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังเราคือหาดทับแขกนะครับ ตรงเนี้ยหลังจากหาดทับแขกไปด้านหลัง background คือเกาะห้องนะเขาบอกว่าที่ห่างจากเกาะห้องแค่ยี่สิบนาทีเองก็คือ ถ้าสมมติว่าใครมาพักที่นี่ครับสามารถ request การนั่งเรือไปเที่ยวเกาะห้องได้ด้วยนะ สามารถขึ้นได้จากตรงชายหาดตรงนี้เลย และนี่คือบรรยากาศของรีสอร์ทครับเราวนให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะความกว้างใหญ่ครับ และที่นี่ครับมีกิจกรรมก็คือเป็น paddle board ก็คือเป็นเรือคายักท้องกระจกเลยตรงนี้ ใครจะเล่นก็คือสามารถมาบอกเจ้าหน้าที่ได้ครับเขาพาเราไปเล่นแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยจะมี secret อย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถพายเรือท้องกระจกเนี่ยไปที่ไปที่หาดลับได้นะภายในสิบห้านาทีใครจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูปกัน แล้วตอนนี้ครับเราเดินมาถึงที่กลางสะพานแล้วครับสะพานนี้ครับสร้างเป็นสะพานแขวนเลยนะถ้าทุกคนเห็นเนี่ยเชื่อมระหว่างฝั่งเมืองเนาะมาที่ทะเลนะครับ แล้วตรงที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยถ้าทุกคนเห็นตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจาวน้ำนะที่ไหลมาจากอุทยาน ด้านบนเนาะเขามีไอเดียในการสร้างที่ดีมากคือ เนื่องจากว่ารีสอร์ทเนี้ยจะต้องมีเอ่อจาวน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมห้องพักที่เป็นแบบวิลล่าหลังๆครับเขาจะทำคล้ายๆแพเนี่ยอย่างนี้ ให้ทุกคนชักรอกเพื่อข้ามดึงตัวเองข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องข้ามสะพานได้เลยอันนี้เป็นหนึ่งไฮไลท์ฮะแล้วใครมาครับต้องมายืนถ่ายรูปตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยครับที่ต้องมาถ่ายรูป แล้วฝั่งนู้นครับ ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกเราเนี่ยจะเป็นวิลล่าที่มีแบบ บ้านสามหลังเนาะ สองห้องนอนสองหลังสามห้องนอนหนึ่งหลัง ถ้าใครมาพร้อมกันเจ็ดห้องนอนสามารถ request ตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็น private area เลยครับ และนี่คือบรรยากาศหาดทับแขกอีกทีนึงเนาะ หาดทับแขกนี้ก็จะสวยงามมาก และมีเหมือนทะเลแหวกตรงกลางเป็นครึ่งพระจันทร์ตรงนี้ด้วย ใครมีโอกาสมากระบี่ครับ อย่าลืมมาบันยันทรีหาดทับแขกนะครับ โอเค ตอนนี้ครับเราพักบันยันทรีสองวันหนึ่งคืนเรียบร้อยนะครับ ห้องพักที่เราพักเนี่ยลืมบอกไปเลยครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ ประมาณคืนละ สองหมื่น บาทนะครับ ที่นี่มีโรงแรมทั้งหมดเจ็ดสิบสองห้องครับ บรรยากาศคือมี Pool Villa ทุกหลังนะครับ คือใครมาที่เนี่ยก็คือจะได้ยินเรื่องนิทานปรัมปราของพญานาคนะเป็นจุดกำเนิดของการสร้างโรงแรมที่นี่นะครับ ยังไงครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ และติดตามช่อง Artarai เที่ยวไงบ่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ